เดี๋ยววันนี้เฮามีฝีไม้ลายมือหรือว่าอันผลผลิตอันเกิดจากตี้ทางคณะของครู กศน. ได้ไปถ่ายทอด ได้ไปฝึกส่งเสริมอาชีพในด้านต่างๆ หื้อกับทางแต่ละตำบลนะครับ เฮามีของมาโชว์หลากหลาย เชิญชมได้เลยครับ อันนี้บ่ได้แป๋งเอาเองเนาะ อันนี้เป๋นผัก ผักกาดแก้ว ผักสลัดเนาะ ปลอดสารพิษนะครับ เพราะล้างแล้วเนาะ ปลอดสารพิษ ผักกาดแก้วว่าจะอั้น กำไทยมันว่าจะใด
ผักสลัด
เออ ผักสลัดนะ กิ๋นละสลัด สลัด สลัดนะครับ เออ อันนี้
อันนี้เป๋นสลัดโรลค่ะ
ละสลัดโรลล่ะ เออ แล้วแปลว่าม้วนๆ ม้วนๆ เจ้า ก๋วยเตี๋ยวหลอดก่อ
บ่ใจ้เจ้า
เป๋นหยัง
หลอดมันก็จะเป๋น
เพราะมันมีน้ำจิ้มเนี่ย
อันนี้น้ำจิ้มสลัดโรลเจ้า
โอ้ อันนี้เขาฮ้องว่าสลัดโรลนะครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเจ้า
เออ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ โอ้ย มันหน่วม <laughs> ยกขึ้นบ่ได้ เออ ในแคนหน่อย น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ใจ๊วิธี เอาตังบนจุ่มก็บ่ได้ เอาตังนี้จุ่มเข้าไป จุ่มเข้าไปแล้วก็บริโภคต๋ามอัธยาศัยนะครับ อันนี้กิ๋นบ่ได้เตื้อ
กิ๋นเลยเจ้า กิ๋นเลยค่ะ
อายเปิ้น ต่อไปก็ อันนี้บ่ต้องได้อธิบายเนาะ มะเต้า
แตงโม
หรือว่าแตงโม สีแดง สีแดงงาม อันนี้
ข้าวแต๋นน้ำแตงโม
ข้าวแต๋นครับ ข้าวแต๋น ข้าวแตน ข้าวแตน อันนี้เยียะตี้ไหนมา
กลุ่มของแม่บ้านบ้านหงหินเจ้า หมู่ 11 เจ้า
กลุ่มแม่บ้านตำบลหงหิน อู้ ไก๋จากนี่ไปเกือบ 30 โลนะ บ้านหงหิน เอาข้าวแต๋นมาฝากนะครับ ถ้าหากปี้น้องท่านผู้ชมได้มาอยู่ด้วยกั๋นนี่จะได้บริโภคได้กิ๋นข้าวแต๋นรสดีของหงหินเปิ้นเนาะนะครับ อันนี้กิ๋นบ่ได้ก้า นี่หยังนี่
อันนี้ดอกหอมเจ้า
ดอกหอมครับ นี่ดอกหอมเด้อ หอมขนาด <laughs> บ้านธาตุ บ้านธาตุ เออ อันนี้หยังนี่
ไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งทรงเครื่อง ไข่ทรงเครื่องเจ้า
อ๋อ เนี่ย อันนี้ไข่ทรงเครื่อง ฮู้จักไข่ทรงเครื่องก่อ วันนี้แจกไข่ทรงเครื่อง โดยเฉพาะครูบาอาจ๋ารย์ของ กศน. ของเฮาวันนี้ อุ้ย หน้ามนต์อย่างไข่นะ งามอะ พอแต่ละท่านแต่ละคนนะส่องเนี่ย งาม หน้ามนต์อย่างไข่เนี่ย ยิ้ม ยิ้มอย่าน้อย ยิ้มใส่กล้องอย่าน้อย เออ เนี่ย <laughs> เอาไหนมา
อันนี้ของกลุ่มเปิ้นจ้วยทำเจ้า เฮาก็จ้วยสอนทำเจ้า
โอ้ ใส่เครื่องนี่นะ วันหน้า วันหน้า วันหน้าเฮาก็มาจ้วยกั๋นเนี่ยเนาะ ครับ อันนี้ผลิตภัณฑ์ตี้กิ๋นบ่ เออ นี่หยังเนี่ย โอ้ อันนี้สุดยอดนะครับ อันนี้เป๋นเรื่องของอันถ้วยมาจากวัสดุธรรมชาติ กาบไม้ กาบไม้ไผ่ ไม้ซาง แล้วก็ใบอะหยังสะปะ
ใบตองตึงนี่เจ้า
เออ ใบตองตึง
กาบมะพร้าว กาบกล้วย
เอา เอามาเข้าเครื่องอัด แล้วก็เป๋นวัสดุในก๋านตี้เป๋นเครื่องใจ๊ไม้สอย เป๋นก๋านรักธรรมชาติ รักสิ่งแวดล้อม บ่ต้องไปเปืองอะหยังเนาะ บ่ต้องเปียงสตางค์สักเต้าใด เก็บใบไม้มาอัดก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ใจ๊แล้วเถิงเป๋นขยะ มันบ่ใจ้พลาสติก ย่อยสลายง่าย รักสิ่งแวดล้อม ต้องใจ๊ถ้วยจ๊อนจ๋านสะปะสะปิตี้ทำมาจากธรรมชาติ อันนี้เป๋นสิ่งตี้เฮาจะต้องนำไปต่อยอดต่อไปในทุกๆ ชุมชนนะครับ
ของบ้านหมู่หยังครับ
บ้านตำบลห้วยกำ บ้านหมู่ 2 กับหมู่ 12 เจ้า
อ๋อ มาเดี๋ยวนี้มีแทบทุกตำบล เจ้า นะครับ
อันนี้เฮาไปสนับสนุนของ
ของห้วยข้าวกำเนาะ ห้วยข้าวกำก็มี ตำบลจุนก็มี หลายตี้หลายแห่ง บางตี้มีเครื่องแล้วก็ละไว้ เจ้า ไปซื้อจ๋านพลาสติก จ๋านโฟมง่ายดี เจ้า เพราะฉะนั้นถ้ากลับหันมาใจ๊สิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย จะช่วยในก๋านรักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมของเฮา ลดขยะพลาสติกอันเป๋นสารพิษทั้งหลายทั้งปวง เป๋นก๋านรักโลกนะครับ รักลูกรักหลานรักโลก โดยก๋านใจ๊วัสดุตี้ใจ๊มาจากธรรมชาติ จะเป๋นสิ่งตี้ดีมากครับ
ลอยละ
อันนี้กิ๋นบ่ได้ อันนี้เขาเรียกว่า
ผ้าขาวม้าเจ้า
ผ้าหัวครับ ผ้าหัว นี่ผ้าหัวเด้อ ผ้าหัวเนี่ยเอาไว้สารพัดประโยชน์ เอาบริโภค เอาปูนั่ง เกียนั่ง ห้อยคอ สารพัดเนี่ยอย่างได้หมดนะครับ คนไทยเขาว่าผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้า บ่ใจ้ขาว มันเป๋นกำตี้อื่นเอามาใจ๊กั๋นเนาะ เป๋นกำอย่างบ่ฮู้ จ๋ำบ่ได้ละ เกยอ่านอยู่ แต่บ้านเฮาฮ้องว่าผ้าหัวนะครับ สารพัดประโยชน์ ตอตี้บ้านเฮาตอตี้ไหน
ตอตี้หมู่ 5 บ้านธาตุขิงแกงเจ้า
ใค่ได้ผ้าหัวงามๆ จะอี้ก็ไปตี้ตำบลพระธาตุขิงแกง ออกจากอำเภอจุนไปตังเมืองป๋งเนี่ย 7 โล ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป๋นผลิตภัณฑ์ฝีไม้ลายมือของเครือข่ายในชุมชนตำบลพระธาตุขิงแกง อำเภอจุนนะครับ ต้องก๋านสนับสนุน ต้องก๋านเอาไปใจ๊ มาสอบถามรายละเอียดตี้ กศน. จุนนี่ก็ได้เนาะนะครับ แหมอย่างนึ่ง นอกจากผ้าขาวม้าแล้วเนี่ย โอ้ ได้ผ้าขาวม้า
ผ้าคลุมไหล่
ลอง ผ้าหยังก็ ลองตื่นอยู่ คลี่ออกมา คนไทยว่าคลี่ คนเมืองฮ้องว่าตื่นออกมา <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าผ้าคลุมไหล่ แต่ผ้าเป๋นผ้าขาวม้าใส่มันก็สั้นนี่นะ มันบ่ดีอะ มันหัน เพราะฉะนั้นผ้าคลุมไหล่ แต่ถ้าหากว่าเป๋นลักษณะเอาผ้าปาดก็ได้เนาะ อย่างผู้จายเนี่ยเขาปาดอี้ก็ได้เนี่ย อี้ก็ได้ มันก็ดูเท่ดีนะครับ นอกจากนั้นก็มีผ้าตอเป๋นผ้าซิ่น ผ้าซิ่นเนี่ย พระธาตุขิงแกงเหมือนกั๋น
เจ้าแต่นี่จะเป๋นลายตี้คิดค้นขึ้นมาเองเจ้า
แต่ก็
อ๋อ เป๋นลายธาตุ อันลายดอกขิงแกงเจ้า
ครับ อันนี้ฮ้องลายหยัง
นี่ลายน้ำไหลเจ้า
อ๋อ อันนี้ลายน้ำไหล อันนี้พอลายน้ำไหล ผ้าไทลื้อลายน้ำไหลนะครับ พอเต๊อะมันไหลอย่างน้ำ ลายอุยไว้เนี่ยนะ พอเมินๆ แล้วต๋าลาย <laughs> นี่ผ้าลายน้ำไหล แต่อันนี้ลายหยัง
อันนี้ลายดอกขิงแกงเจ้า ดอกขิง
อ๋อ ผลิตภัณฑ์จากตำบลพระธาตุ บ่ใจ้พระธาตุธรรมดา พระธาตุขิงแกง ขิงแกงนี่เป๋นจื้อของขิงพื้นเมือง ขิงพื้นเมืองนี่เขาเข้ายานะครับ เป๋นยาฮ้อนนะครับ แก้เจ็บหลังเจ็บแอว แก้สารพัดสารเพ ไหลลมในท้องเนี่ยสามารถทำได้ แล้วก็นวัตกรรมความคิดของพี่น้องจาวบ้าน เอาดอกขิงเนี่ยนะ ลายต่างๆ ตี้ปรากฏในพื้นผ้าเนี่ย เป๋นลักษณะของดอกขิง ขิงแกงเนี่ย ดอกขิงแกงจะเป๋นจาอี้นะ วันหน้าเฮาสามารถตี้จะไปส่องผ่อขิงแกง แล้วก็ลายมันจะเหมือนกั๋นก่อนะ อันนี้ก่อยไปผ่อเนาะ เพราะฉะนั้นลายดอกขิงแกง ผลิตภัณฑ์ผ้าทอพื้นเมืองทอมือ หนึ่งเดียวในโลกเฮาเนี่ย อยู่ตี้ตำบลพระธาตุขิงแกง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา แล้วลายนี่บ่มีตี้ไหน มีแต่อำเภอจุนอย่างเดียวนะครับ ผลิตภัณฑ์อันน่าสนใจ๋และสวยงามแหมอย่างนึ่ง แต่เป๋นผลิตภัณฑ์ตะกร้าส้าหูหิ้ว เอาไปใส่สารพัดประโยชน์ ใส่เงินก็ได้ ใส่แบงก์ก็ได้ ใส่หยังก็ได้ต๋ามตี้อันเฮาจะเอาไปใจ๊นะครับ อันนี้ก็ใส่ข้าวต้มขนมไปวัดไปวาต๋อนปี๋ใหม่ ปี๋ใหม่เมษาของเฮาเนี่ย บ่ใค่ติ้วของหนักก็เอาส้านี่ไปเด้อนะครับ อันนี้เป๋นผลิตภัณฑ์จาก กศน. ตำบลห้วยเก๊ากำนะครับ โดยคุณครู
ธรรมรักษ์
ธรรมรักษ์นะครับ อันนี้เปิ้นจ๋ำหน่ายราคาจาใดนี่
อันนี้ใบละ 600 เจ้า
เออ บ่แปงครับ 300 สองเตื้อ คือ 600 บาทนะครับ ถ้าอู้ถูกอกถูกหูถูกใจ๋นี่นะ ลดได้แหมนะครับ อันนี้ก็สามารถได้นะครับ <laughs> อันนี้สวยงามหลายๆ ลาย ผ่อเอาลายใก้ๆ นี่งาม งามขนาดนั้นนะครับ อันนี้ผลิตภัณฑ์นั้นห้วยเก๊ากำ แม่หลวงบ้านหมู่ 4 นะ แม่นหมดเลยเนาะ
อันนี้ของตำบลล้อ
อันนี้ตำบลล้อ เออ ผลิตภัณฑ์เหมือนกั๋น ตำบลล้อก็ยังงามเหมือนกั๋นเนาะ เออ เข้าท่าดีเนาะ อันนี้
ใส่แก้วน้ำเย็น
อันนี้ใส่แก้วน้ำเด้อนะครับ ซื้อชาเขียว ซื้อโอวัลติน ซื้อกาแฟ ตี้มันลักษณะเป๋นแก้วจาอี้เนี่ย อันนี้ติ้วไป ถึงแม้มันจะน้ำตกน้ำหาดใส่ แต่มันเป๋นอันพลาสติกเนาะ
เจ้า พลาสติก
มันก็บ่เปื้อนสดได้ ถึงเปื้อนก็ล้างออกได้เนาะ อันนี้ กศน. จากตำบลล้อ ฝีไม้ลายมือสุดยอดนะ นี่แหละคือสิ่งตี้ว่าเกิดจากกำกึ๊ดกำอ่านของปี้น้องจาวบ้าน ของสวยของงาม
เจ้า นี่ดอกไม้
อันนี้บ่ใจ้ของป๋อมนะ เป๋นกระดาษแต๊ เป๋นกระดาษจริง เนี่ยเป๋นสีๆ แล้วมันเนี่ยเป๋นดอกจาอี้ จับบ่ได้นะครับ กั๋วมันหลุ อันนี้เอาสมัยนี้ก็ยังว่าต้องใจ๊ของเหล่านี้เนาะ เอาวางโต๊ะวางตัง ดอกไม้สดนี่มันหาเขียม ใจ้เต้าเอี้ยนะครับ อันนี้ก็ผลิตภัณฑ์จาก กศน. ห้วยยางขาม นี่หยังนี่ครับ
อันนี้เป๋นผ้า ไอ้ก็เช็ดเท้าครับ
อ๋อ ผ้าเช็ดเท้านะครับ
ครับ จะมี
แต่งามงามนะครับ
เป๋นลักษณะตี้ครับ แต่ว่ามีก๋านฮองเขียง
เฮาก็บ่กล้าเช็ดเท้าเหมือนกั๋นนะ มันงามล้ำไป ถ้ามันเปื้อนอย่าไปซักจะใดเนาะ <laughs> แต่เอาไปฮองนั่งก็ได้นะ ใผนั่งอย่างคนจ๋ำศีลภาวนาไปนั่งสมาธิก็ได้ มันก็หนาพอสมควรเนาะ แล้วก็ฮองเขียงล่ะ
ฮองเขียงจะมีแหมขนาดนึ่งฮองเขียง
คนตี้มักลาบนี่นะ
ฮองเขียง
ฮองเขียง ฮองครก อ๋อ ครกนี่ก็สำคัญเด้อนะครับ แจ้งมา มาเจ๊า ถ้าบ่มีผ้าฮอง มาโกกโกกกากกาก คนอื่นบ่ลุกเตื้อ นั้นเปิ้น
เจ้า ครับ
เฮาก็ใจ๊ผ้าฮองเดียว มาจาก กศน. ห้วยยางขาม ห้วยยางขามบ่ไก๋เนาะ อันนี้เป๋นผลิตภัณฑ์ตี้ว่าของใจ๊ไม้สอยในเขตของพื้นที่อำเภอจุนของเฮา ซึ่งสามารถจะเซาะหาได้ ซื้อหาได้ ถ้าบ่ฮู้ตี้ก็มาถาม กศน. ของเฮา อันนี้บ่ต้องถาม บ่ใจ้น้ำป๋า บ่ใจ้แม่โขง บ่ใจ้สิ่งน้ำเมา อันนี้มาจากผลิตภัณฑ์จากผึ้งนะครับ อันนี้น้ำผึ้งจากป่าแม่จุนเนาะ
ครับ
ปากแม่จุนเป๋นผึ้ง ผึ้งโก๋นหรือผึ้งเลี้ยง
เป๋นผึ้งเลี้ยงครับ
เป๋นผึ้ง
ครับ ผึ้งพวกเลี้ยง
อ๋อ ผึ้งโก๋น ผึ้งเมืองเฮานี่แหละ แต่ย้ายมันมาอยู่ในกล่องไม้นะครับ คือผึ้งเมือง ปกติผึ้งเนี่ยชอบของมืด อยู่ในก๋อง อยู่ในกวาง อยู่ในถ้ำ อยู่ในดิน ในจ๋อมปลวก ในโอ่ง ในถัง อย่างหมู่นั้นน่ะ บ่าเดี่ยวเนี่ย คนเฮาเนี่ยมันตึงกึ๊ดได้สารพัดแหละ เอาผึ้งมาใส่กล่องไม้ ก๋ายเป๋นผึ้งโก๋นนะครับ ผึ้งโก๋นนี่ก็ขวดเต้าใดนี่
250 ครับ
250 บ่แปงนะครับ บ่แปงสักหน้อยนะ คุณภาพสุดยอดในเรื่องของก๋านฮักษาคุณภาพ
เป๋นน้ำหอมครับ เอาไปหล่อนะครับ
อ๋อ
ฉีดในโก๋นนะครับ
อันนี้บ่ใจ้น้ำป๋า อันนี้บ่ใจ้ไอ้น้ำปรุงรส แต่เป๋นน้ำกลิ่นเพื่อจะล่อผึ้งเข้ามาในกล่องไม้ตี้เฮาต้องก๋านจะผึ้งมาอยู่เนี่ย เป๋นกลิ่นผึ้งนะครับ กลิ่นผึ้ง ถ้าหากว่าเฮาฉีดไปแล้วผึ้งมันได้กลิ่นมาเนี่ย มันจะปาหมู่มา โดยเฉพาะแม่นางพญาจะปาหมู่มา อันนี้ถ้าหากว่าต้องก๋านคนจื้อผึ้งมาอยู่เนี่ย เอานี่ฉีดได้ก่อ
คิดว่าน่าจะอยู่
เออ ลองผ่อเด้อ นี่ผึ้งครับ
อันนี้เป๋นไข่มันนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป๋นไข่ตี้
อันนี้
เอาไปทาตรงปากอะครับ ตรงปากผึ้งแล้วก็ตังในนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ฉีดฟีโรโมนนี่เข้าใส่นะครับ
อ๋อ อันนี้ไข่ผึ้งเนาะ อันนี้ก็เป๋นเรื่องของอันเฮาไปฮู้ในจิตใจ๋ของผึ้งว่าผึ้งเปิ้นชอบอะหยัง ชอบกลิ่นจาอี้ ชอบไข่จาอี้ มันมากิ๋นผึ้งกั๋นนั่นแหละ อย่าง อาจ๋ารย์ตี้เป๋นบ่าวเป๋นแป๊ว ลักษณะจะอี้สาบแป้งน้ำหอม น้ำหอมเนี่ย เขาว่าสาวงามก็ตวยกลิ่นนั้นไป อันนี้ก็เหมือนกั๋นแหละ ผึ้งก็ตวยกลิ่นนั้นมา ก็ปากั๋นมาอยู่นะครับ อันนี้ก็เพื่อที่จะได้ผลผลิตตี้เป๋นน้ำผึ้ง ถ้าผึ้งบ่มาอยู่ น้ำผึ้งก็บ่มาเนาะ อันนี้ก็จะได้ก็คงจะได้ไปชมกั๋นนะ ตำบล
นี่มีทุ่งรวงทองครับ
ทุ่งรวงทองเนาะ อันนี้ อุ้ย สายหลายอย่าง หลายอย่าง อันนี้ก็เป๋นเรื่องของอัน
น้ำพริก
น้ำพริกข่า น้ำพริกข่ามันต้องกู้เห็ดหอบ มันต้องกู้เห็ดนึ่ง อันนี้สามารถที่จะเก็บไว้ได้เมินก่อ
เมินครับ
น้ำพริกข่านะครับ อุ้ย ข่าเนี่ย ตี้ไหนตี้ไหนก็มี แต่น้ำพริกข่าตี้ลำตี้สุดก็ตำบลทุ่งรวงทองเนาะ บ้านหยัง
บ้านสันหลวงครับ
บ้านสันหลวงเนาะ เปิ้นบ้านตึงบ้านน่ะกิ๋นน้ำพริกข่าหมดอะ กู้คนนั่นแหละนะครับ เพราะนั้นหน้าต๋าดีกั๋นกู้คนเพราะกิ๋นน้ำพริกข่าเนาะ เอาไป อันนี้ก็เป๋นผลิตภัณฑ์ชั้นยอด ฝีมือ ฝีไม้ลายมือแหมอย่างนึ่งนะครับ อันนี้จาก กศน. ตำบลจุน อันนี้เป๋น เอามาเยียะหยังเนี่ย หมวกล่ะ เอ๊ะล่ะ
ใส่ปี๋ใหม่ครับ
ฮะ
งามขนาด
หมวกครับ หมวกสุภาพสตรี สุภาพบุรุษบ่ต้องเอาหมวกไปใส่เด้อ บ่อย่าตบมือใส่ <laughs> บ่เป๋นกะเทยก็เป๋นแหมสักอย่างนั่นแหละเนาะ เพราะนั้นมีดอกมีดวง เอาลองใส่หื้อเปิ้นผ่อหน่อย ลองใส่เปิ้นผ่อ
งามนักแกครับเนี่ย
โอ้โห ยิ้มหน่อย เอาตาเล็บหน่อย เออ จะเอ๊ะหน่อยก่ะ เออ นี่คือหมวกก็สวยงามครับ สวยงาม แล้วกระเป๋าสำหรับสุภาพสตรี อันนี้ก็ตำบลจุนนะครับ ตำบลจุนผลิตอยู่ แต่สิ่งเหล่านี้นะครับ เฮาก็เป๋นตี้น่าหันใจ๋ปี้น้องจาวบ้านผู้ผลิตฝีไม้ลายมือเหล่านี้เนี่ย ตลาดตี้จะรองรับในสิ่งเหล่านี้เฮาก็มีความสำคัญ ถ้าหากปี้น้องจาวบ้านทำสิ่งเหล่านี้เข้ามาแล้วบ่ได้ขาย มันก็บ่มีสตางค์จับจ่ายมาใจ๊ มันก็จะเป๋นปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ย ปี้น้องตี้ชมในรายการ ชมในคลิปเกี่ยวกับก๋านฝีไม้ลายมือจากทีมงานของ กศน. เฮาเนี่ย ถ้าหากสนใจ๋ตี้เอาไปจำหน่ายเนี่ย ติดต่อมายัง กศน. อำเภอจุนของเฮานะครับ เพื่อที่จะไปสืบค้นสืบหาว่าสิ่งที่สวยที่งามและเป๋นประโยชน์จากฝีไม้ลายมือของปี้น้องจาวบ้านเนี่ย สามารถจะไปต่อยอดเป๋นสินค้าระดับ 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาว ได้แค่ไหนเพียงใดก็เชิญนะครับ ตี้อำเภอจุนครับ